ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ ให้รู้สึกสบาย ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ ค่อยๆวางใจเบาๆหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ใครที่ตรึกนึกถึงดวงใส ได้ก็ตรึกนึกถึงดวงใสไปนะจ๊ะ ใครที่ตรึกนึกถึงองค์พระได้ ก็นึกถึงองค์พระ ไปเรื่อยๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆนะจ๊ะ ส่วนใครที่ สามารถ ตรึกนึกน้อมถึง คุณยายอาจารย์เราได้ ใน อิริยาบถสมาธิ ที่สงบเสงี่ยมสง่างามของท่านเนี่ย เราจะน้อมเอาภาพท่านไว้ที่กลางกายของเราก็ได้ นะจ๊ะ เพราะว่าณช่วงเวลานี้เนี่ย เรากำลังอยู่ต่อหน้าเฉพาะท่าน ต้องทำประหนึ่งว่า ท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วเราก็นั่งอยู่ต่อหน้าท่าน หรือ นั่งอยู่ในกลางกายของท่าน โดยนึกน้อมภาพท่านอยู่ในกลางกายของเราก่อน อย่างสบายๆนะจ๊ะ แล้วก็ประคองใจเรื่อยไปเลย โดยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปเรื่อยๆ ส่วนใครถนัดที่จะนิ่งเฉยๆ โดยไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังไปด้วย เราก็ ทำอย่างที่เราถนัดนี่นะจ๊ะ เมื่อเราผ่าน จุดแห่งการประคองใจมาแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะรักษาใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆ โดยไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังก็ได้นะจ๊ะ ส่วนผู้ที่มาใหม่ก็ประคองใจไปเรื่อยๆ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหังไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ส่วนผู้ที่เป็นลูกหลานคุณยายอาจารย์ ชุดเก่าๆที่ได้ทานเห็นท่านสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม หรือภายหลังจากได้ติดตามเรื่องราวของท่านก็ตาม ให้น้อมผูกใจเอาไว้กับท่าน เพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้เนี่ย ให้ เราหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกาย จะตรึกเป็นดวงหรือเป็นองค์พระ ก็ตามเนี่ย ท่านก็เอากายของเราทุกๆกาย ไปไว้ในกลางองค์พระธรรมกายของท่านทั้งหมด เพราะฉะนั้นให้ ลูกหลานของท่านทุกๆคนนะจ๊ะ ให้ประคองใจไปเรื่อยๆอย่างเบาๆสบายๆผ่อนคลาย ให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ